ครับ ผมขอแนะนำหลักสูตรปริญญาเอกของคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ชื่อหลักสูตรก็คือว่าปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การเกษตร อักษรย่อก็คือปรดวงเล็บวิทยาศาสตร์การเกษตรนะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรที่เปิดมาประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุก ห้า ปีเราก็จะมีการปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้ทันสมัย ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหลักสูตรนี้นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเรียกเราเรียกว่า disruption นั่นเองนะครับ เราจึงต้องปรับปรุงหลักสูตรให้มีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อ เสริมเติมแต่งในส่วนที่เราได้ประสบการณ์มา เพราะฉะนั้นหลักสูตรเราจึงเป็นหลักสูตรที่มีประสบการณ์พอสมควรนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาจบไปพอสมควรนะครับ หลักสูตรนี้สังกัดอยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ มหาลัยนเรศวรนะครับ โดยมีผมรองศาสตราจารย์ดรภูมิศักดิ์อินทนนท์เป็นประธานหลักสูตรนะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่านะครับ Doctor of Philosophy นะครับวงเล็บ Agricultural Science นะครับ ภาษาไทยก็คือปรดวงเล็บวิทยาศาสตร์การเกษตรนะครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เปิดให้สำหรับ นักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติก็เข้ามาเรียนได้นะครับ พูดอีกทีก็คือว่า ทั่วโลกมาเรียนได้เลยนะครับ เป็นหลักสูตรที่ เขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรระดับ หก ก็หมายความว่าเรียน สาม ปีนะครับ ก็คือสูงสุดแล้วล่ะก็คือปริญญาเอกนะครับ ปริญญาเอกหรือว่าดุษฎีบัณฑิตนะครับ หรือว่าด็อกเตอร์ก็คือคำเรียกเป็นภาษาพูดบ้างเป็นภาษาทางราชการบ้างนะครับ ถ้าปรัชญาดุษฎีบัณฑิตก็เป็นภาษาทางราชการก็คือปริญญาเอกนั่นเองนะครับ เราก็สอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักศึกษาไทยนะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาต่างชาติเนื่องจากว่าส่วนมากแล้วจะเป็นหลักสูตรแบบ Research Station หมายความว่าเรียนโดยไม่มีการเรียน coursework มาก แต่ว่าเน้นการวิจัยนะครับสำหรับปรัชญาแล้วก็ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนะครับ ปรัชญาของหลักสูตรก็คือมุ่งเน้นการค้นคว้าวิจัยเชิงลึก อย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่และความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์การเกษตร สร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย ให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของชาติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างสังคมที่อุดมด้วยปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรเราก็จะเรียงอย่างนี้เลยนะครับ ว่าอันแรกเลยก็คือว่า จะต้องให้ผู้เรียนเนี่ยมีความ รู้พื้นฐานและความรู้ขั้นสูงนะครับในการวิจัย ให้เป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศนะครับในการที่จะพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศให้ได้นะครับนี่ข้อที่สองเมื่อได้ความรู้นั้นแล้วเนี่ยนะครับโดยท่านสามารถเป็นผู้ที่พัฒนาองค์ความรู้ได้ มีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยพื้นฐานมีหมดแล้วเนี่ย ก็นำความรู้นั้นไปบูรณาการครับ ลงพัฒนาท้องถิ่น ลงพัฒนาประเทศชาติตามภูมิสังคมที่เปลี่ยนไปให้ได้ นะครับวัตถุประสงค์อันที่สามก็คือว่าคนที่ ที่จะดำเนินโครงการก็แล้วแต่นำนวัตกรรมมาสู่ชุมชนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม ก็คือเป็นทั้งคนเก่งคนดีนะครับเป็นที่พึ่งสังคมเป็นผู้นำได้ นี่คือวัตถุประสงค์ใหญ่ๆสามข้อที่เราตั้งไว้ในหลักสูตรนะครับ สรุปโดยโดยรวมก็คือว่าเป็นทั้ง ผู้ที่พัฒนาองค์ความรู้ เป็นผู้ที่นำความรู้ไปพัฒนา เศรษฐกิจสังคมประเทศชาติได้นะครับ ซึ่งนวัตกรรมที่ที่นำไปพัฒนานั้นเนี่ย ต้องอยู่บนเทรนด์หรือแนวทางของเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ เกษตรเชิงอนุรักษ์นะครับ และก็สามารถแข่งขันกับสังคมโลกได้ครับ ในเรื่องการสมัครเข้ามาเรียนเนี่ยท่านสามารถสมัครได้ทั้งปีนะครับ เปิดทั้งปีเลยทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเราเปิดโอกาสให้นะครับ ทั้งผู้ที่เรียนจบปริญญาโทใหม่ๆ หรือว่าคนที่ทำงานแล้วนะครับ เข้ามาเรียนได้ ถ้าเผื่อคนไม่จบทางด้านการเกษตรเรียนได้ไหม คนที่มีทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าคนที่กลับจากโรงงานจากบริษัทต่างๆนะครับ ก็อยากทำการเกษตรเยอะอยากจะเรียนต่อบ้างอยากศึกษาเพิ่มเติมความรู้นะครับ ขอเรียนว่าท่านสามารถสมัครได้เลยนะครับ เรื่องแรกเลยว่าสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรหรือว่าเทคโนโลยีการเกษตรหรือเกษตรศาสตร์ก่อนนะครับ อันต่อมาคนที่จบทางด้านกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ซึ่งไม่ใช่เกษตรศาสตร์นะครับ กลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็หมายถึงว่ามีคณะเกษตรศาสตร์ มีคณะวิทยาศาสตร์ มีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มีคณะสถาปัตย์เขาเรียกเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี อันนี้ก็ได้ครับ และอันที่สามล่ะ สมมุติว่าท่านไม่อยู่ในกลุ่มนี้เลยนะแต่ว่าท่านมีความสนใจอย่างเช่นท่านอาจจะจบคณะสาธารณสุขศาสตร์เรื่องสมุนไพรบ้างท่านอาจจะจบคณะบริหารธุรกิจนะจบหลักสูตรอื่นเนี่ยแต่ท่านจะมาต่อด็อกเตอร์ด้านเกษตรศาสตร์วิทยาศาสตร์การเกษตรเนี่ย ได้ไหมได้ครับไม่ต้องห่วง ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยจะอยู่ในดุลยพินิจของ คณะกรรมการผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับเมื่อกี้ก็คือมีผมเป็นประธานนี่แหละนะครับที่ได้เรียนจะได้นำเรียนท่าน กรรมการผู้ รับผิดชอบหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นคนพิจารณา เหตุผลก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยมันหมดยุคแล้วครับที่จะเรียนเฉพาะไอ้คอลัมน์ของตัวเองคนเดียวมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับทำการเกษตรก็ต้องทำธุรกิจเป็นค้าขายเป็นกฎหมายก็ต้องรู้และก็ต้องรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันจะเกิดมลภาวะ ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับมันไปเกี่ยวโยงถึงความสวยความงามโภชนาการต่างๆรวมถึงการกีฬาเห็นไหมมันโยงไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงมี เขาเรียกว่า ประตูหน้าต่างให้ท่านเข้ามาเรียนได้นะครับซึ่งการเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นการเรียนแบบวิทยานิพนธ์อยู่แล้วหรือแบบ dissertation นะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าคนที่จบสาขาอื่นมาเรียนก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ทางการเกษตร มุ่งผลิตดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทางการเกษตร ให้มีคุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้มีทักษะทางด้านการวิจัย และสามารถทำการวิจัยเชิงลึก เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ทางด้านวิทยาศาสตร์การเกษตรได้ สอง เพื่อให้สามารถสร้างเครือข่ายบูรณาการต่อยอดองค์ความรู้ และนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ทางการเกษตร ที่มีความสอดคล้องกับภูมิสังคมไทย ภูมิสังคมอาเซียน และภูมิสังคมโลกได้ สาม เพื่อให้มีคุณธรรมและจริยธรรมทางวิชาการและวิชาชีพได้ ทางหลักสูตรยังได้ออกแบบและกำหนด ผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่คาดหวังหรือ อี แอล โอ ตามความต้องการของ Stakeholders ดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหา ทำการวิจัย เขียนบทความวิชาการ และตีพิมพ์ได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังสามารถนำเสนอและสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ สอง สามารถสร้างนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์การเกษตร และประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ทางการเกษตรได้อย่างเป็นรูปธรรม สาม สามารถนำองค์ความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ทางการเกษตร ไปเพื่อตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรในสภาวะแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ สี่ ดุษฎีบัณฑิตมีความเป็นผู้นำริเริ่มสร้างสรรค์และพัฒนาต่อยอดอยู่เสมอ ทำงานเป็นทีมมีวินัยในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นอกจากนี้ทางหลักสูตรยังได้เพิ่มทักษะการเรียนรู้ตลอดชีพ หรือ Lifelong Learning ให้แก่นิสิตดังนี้ หนึ่ง ปลูกฝังความคิดจาก Fixed Mindset ให้กลายเป็น Growth Mindset สอง ฝึกการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นิสิตลงมือทำ กับการเรียนรู้เรื่องนั้นๆจริงๆ สาม ส่งเสริมให้นิสิตมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และต่อยอดองค์ความรู้อยู่เสมอ สี่ สามารถตีโจทย์ปัญหาและสร้างองค์ความรู้หรือนวัตกรรมทางด้านการเกษตรใหม่ๆได้ครับ
ครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ สำหรับผมเองนะครับ ผมก็มีหน้าที่นะครับ ช่วยเหลือนิสิตของเรานะครับ ในเรื่องของห้องปฏิบัติการ ห้องเรียนนะครับ ห้องทำงานต่างๆนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตพาไปดูห้องปฏิบัติการ พาไปดูเครื่องไม้เครื่องมือของเรานะครับว่า เรามีอะไรสนับสนุนให้กับนิสิต บัณฑิตศึกษาของเราบ้างนะครับ เชิญครับ ต่อไปนะครับ ผม พามาแนะนำนะครับ อาคารใหม่ของคณะเกษตรศาสตร์ของเรานะครับ คืออาคารวิเคราะห์การปนเปื้อนของอาหารนะครับ ซึ่งอาคารนี้นะครับ ก็จะรองรับเครื่องมือชั้นสูง เทคโนโลยี สมัยใหม่ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งอาคารนี้ครับก็ รองรับนะครับให้สำหรับ นิสิตบัณฑิตศึกษานะครับ ทั้งปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ที่เข้ามา เรียนในคณะนี้ด้วยนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ เพิ่งจะลงครุภัณฑ์ไปนะครับ แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส นะครับ เป็นการวิเคราะห์สารในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับ ซึ่งมีไม่กี่เครื่องในประเทศไทยนะครับ ครับผมต่อมาคือเครื่อง Rotary Evaporator นะครับ หรือว่าเครื่องระเหยสูญญากาศนะครับ โดยคุณสมบัติของเครื่องนี้ก็คือเป็นการ ระเหยเอา ตัวทำละลายที่เราสกัดนะครับ อย่างเช่นการสกัดจากพืชนะครับ ด้วย ระบบสุญญากาศนะครับ เพื่อทำให้สารมันบริสุทธิ์ขึ้นนะครับ ผมขอเชิญชวนนะครับ ให้ผู้ที่สนใจในหลักสูตรวิทยาศาสตร์การเกษตรนะครับ มาร่วมกันสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการนำงานวิจัยนี้ไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ